สวัสดีครับ ปีนะครับ ศูนย์รถยนต์มือสองเต็นท์ UK Car นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้พบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมีรถบ้านมือสองสภาพสวยๆ ไมล์ไม่ถึงแสนมือเดียวป้ายแดง มาอัปเดตมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้สวยจัดสวยจริงนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Avanza นะครับ หนึ่งจุดห้า S เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม ตัวท็อปนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะครับ ไมล์แท้เช็คศูนย์ ไมล์ขนาดนี้ถือว่าน้อยมากๆนะครับ เจ้าของเดิมใช้รักษาดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้โปรโมชั่นฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อสดก็ฟรีค่าโอนด้วยเช่นกันนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมโอนนะครับ ตัวนี้เป็นรถครอบครัวที่เหมาะกับทุกๆครอบครัวนะครับ เป็นรถครอบครัวขนาดกลางนะครับ ใช้งานง่ายคล่องตัวนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตัวนี้มีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบนอกกันก่อนนะครับ เราเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับสำหรับตัว Toyota Avanza ตัวนี้นะครับ ไฟคู่หน้าของเขาก็จะเป็นแบบสเปคเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวไฟไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีเหลืองไม่มีแตกลายงานะครับ ส่วนไฟตัดหมอกให้มาคู่หน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโฉมปี สิบสอง นะครับ เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ สำหรับล้อก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับ ล้อเดิมจากโรงงานนะครับ ส่วนยางเป็นปียางปี หนึ่งแปด นะครับ ดอกยางเต็ม นะครับ ส่วนกระจกมองข้างก็จะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ตัวนี้มีสเกิร์ตด้านข้างซ้ายขวามาให้นะครับ พร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ เจ้าของเดิมใช้งานดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยนะครับ ผิว ผิวสีรอบนอกนี่ถือว่าบางบางมากๆเลยนะครับ เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตัวหัวน็อตฝาหน้าฝาท้ายประตูในห้องเครื่องอะไรต่างๆ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ สำหรับด้านท้ายของเขากันชนหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลังนะครับ สำหรับ Toyota Avanza ตัวนี้นะครับ เป็นรถครอบครัวขนาดกลางนะครับ ที่เหมาะกับทุกๆครอบครัวนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้จะมีเบาะสามแถวพร้อมแอร์หลังมาให้นะครับ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะแวะเวียนเข้ามาดูรถ ตัวจริงได้ที่โชว์รูมของเรานะครับ โชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ถ้ามาจากบางบัวทองจะอยู่ก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบรมราชชนนีนะครับ มาลองขับมาดูมาชมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ขอแวะเวียนขอแค่แวะเวียนเข้ามาดูมาชมแค่นี้เราก็ดีใจแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรอบนอกนะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ สำหรับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ตัวเครื่องแห้งนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีเปิดฝานะครับ เลขไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโล ตัวเครื่องสมบูรณ์แน่นอนนะครับ รับรองว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ สำหรับส่วนด้านหน้าของเขานะครับ ตัวด้านหน้าไม่มีชนนะครับ ตัวน็อตหัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดเหลี่ยมยังคมนะครับ ตะเข็บอะไรต่างๆ ยังแบบเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตะเข็บและหัวน็อต ฝาฝากระโปรงหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแก้มและก็เบ้าโช้คต่างๆนะครับ คานหน้ารูเม็ดอาร์คอะไรต่างๆ ยังกลมเดิมนะครับ สำหรับตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า เอส ตัวท็อปนะครับ ก็จะมี Airbag ABS มาให้นะครับ ตัวเครื่อง ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ ตัวเครื่องค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ สำหรับแบตเตอรี่ก็ยังใหม่อยู่นะครับ แบตเตอรี่น่าจะปี หกสาม หกสาม หกสี่ หกสี่ ปี หกสี่ นะครับ ตัวนี้ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ตะเข็บอะไรต่างๆเดิมนะครับ สติกเกอร์ ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในห้องโดยสารกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวท็อปนะครับ รถเกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวนี้ออปชั่นที่มีมาให้นะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ ตัวเบาะไม่มีทรุดไม่มีขาดนะครับ ยังเป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะครับ ภายในก็ค่อนข้างสะอาดนะครับ ดูตัวเบาะกันก่อนนะครับ ตัวนี้มีเบาะสามแถวพร้อมแอร์หลังมาให้นะครับ เดี๋ยวเราดูในส่วนของตัวเบาะกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเบาะแถวสองนะครับ ตัวเบาะแถวสองก็ สภาพดีนะครับ ไม่มีขาดไม่มีทรุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบาะแถวสามนะครับ ตัวเบาะแถวสามสามารถปรับพับแยกได้นะครับ สำหรับ ลูกค้าท่านใดที่มีสัมภาระเยอะๆก็สามารถ ใช้งานพื้นที่ด้านหลังได้นะครับ เบาะสามารถเก็บปรับพับได้นะครับ ตัวนี้ ภายในค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ ด้านท้ายมีพื้นที่ใช้งานใช้สอยนะครับ แล้วตัวนี้มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะครับ เย็นทุกที่นั่งนะครับ สำหรับ Avanza หนึ่งจุดห้า เอส ตัวนี้นะครับ ออปชันที่มีมาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Airbag สองใบนะครับ จะมีที่พวงมาลัย นะครับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านด้านหน้าหนึ่ง หนึ่งลูกนะครับ รวมทั้งหมดเป็นสองลูกนะครับ ตัวนี้มาพร้อมเบรก ABS นะครับ แล้วก็จะมีตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนวิทยุก็จะเป็นแบบ หน้ากากสีเงินนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยอยู่นะครับ สามารถเล่น เอ็ม พี สาม ได้นะครับ วิทยุ ซี ดี อะไรต่างๆได้หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะครับ ส่วนเกียร์นะครับ ก็จะเป็นแบบเกียร์ออโต้นะครับ สำหรับคอนโซลเบาะพวงมาลัยอะไรต่างๆ สภาพดีมากๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ สภาพค่อนข้างดีภายในสะอาดนะครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมเซ็นเซอร์ถอยนะครับ สภาพดีนะครับ ส่วนตัวหลังคานะครับ ไม่มี ไม่มีแบบอ่าเป็นคราบชากาแฟกระเด็นใส่อะไรนะครับ ตัวหลังคายังเป็นแบบเดิมๆจากโรงงานอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นกระจกไฟฟ้าที่ประตูสี่บานนะครับ แล้วก็มี กระจกมองข้างจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะครับ ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ตัวเครื่องไม่มีติดแก๊สไม่เคยติดแก๊สนะครับ ตัวนี้ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ เป็นรถครอบครัวขนาดกลางนะครับ ที่ใช้งานง่ายคล่องตัวนะครับ เหมาะกับทุกๆครอบครัวนะครับ ด้านท้ายมีพื้นที่ใช้งานใช้สอยนะครับ มีเบาะสามแถวนะครับ พร้อมแอร์หลัง เดี๋ยวผมพาชมรอบนอกกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราชมรอบนอกกันอีกทีนะครับ สำหรับตัวนี้เป็น Toyota Avanza นะครับ หนึ่งจุดห้า S เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสาม ตัวท็อปนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะครับ ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถไม่มีชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หัวน็อตที่ประตูฝาหน้าฝาท้ายตะเข็บต่างๆ เดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ เจ้าของใช้ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ พี่ๆท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โปรโมชั่นฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ ท่านใดที่ต้องการซื้อสดเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมโอนฟรีค่าโอนให้ด้วยเช่นกันนะครับ ตัวนี้สวยมากๆครับ ตัวนี้น่าใช้ ได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ เดี๋ยวมีรถใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวผมมาอัปเดตมารีวิวให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของเราไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาพี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับเพจ Facebook ก็พิมพ์คำว่า UK Car รถยนต์มือสองคัดสภาพเพื่อคุณนะครับ สามารถดูรถดูรถเพิ่มเติมได้ที่เฟซ Facebook นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เผื่อจะได้ไม่พลาด เผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาจะได้มาอัปเดตมารีวิวให้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมและรับติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ